แผนการตลาดนี้มันสามารถทำให้เรามีรายได้เดือนเป็นล้านได้นะ เราจะมีรายได้หลักแสนหลักล้านโดยที่ เราไม่ได้เรียนรู้กับคนที่เขาเคยทำมาก่อน มันก็ย่อมไม่ได้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเหตุผลเดียวที่คุณควรอยู่ คือคุณอยากจะมีธุรกิจเป็นของตัวเอง แล้วก็อยากประสบความสำเร็จอยู่ในอุตสาหกรรมนี้ แล้วก็อยากร่ำรวยอยู่ในอุตสาหกรรมนี้ซึ่งอุตสาหกรรมนี้ แผนการตลาดนี้มันสามารถทำให้เรามีรายได้เดือนเป็นล้านได้นะ เข้าใจไหมเพราะว่า Droprich มันคือแค่คือยานพาหนะเฉยๆ เข้าใจไหมตอนนี้คุณมียานพาหนะแล้ว งงไหม เรามียานพาหนะแล้วแต่คุณเนี่ย แค่ทำไม่เป็น เข้าใจยัง แต่ประเด็นคือทำไม่เป็นเนี่ยคุณจะยอมแพ้หรือกลับมาเป็นลูกจ้างล่ะมันก็มีแค่สองทางเลือก นะ โอเค เพราะว่าคนที่เข้ามาส่วนใหญ่เป้าหมายไม่เหมือนกัน นะ บางคนแค่เข้ามาหาเงินไม่ได้เขาก็ไป ก็แค่นั้นไม่ได้เขาก็ไป ไม่ได้เขาก็หยุด ถูกปะอ่ะลองคิดดูง่ายๆ เข้ามาที่นี่ทำไม่ได้เพราะใครเพราะเขา ถูกปะจะไปเพราะใครอ่ะ คุณเข้ามาในธุรกิจ Droprich ที่ ระบบเขาลงทุนไว้ให้ทั้งหมด หนึ่ง คุณไม่มียอดดาวน์โหลดปัญหาคือใครปัญหาคือคุณ คุณคือตัวปัญหาเลย คุณไม่มียอดดาวน์โหลดคือคุณ นะ คุณขายไม่ได้คือคุณ บริษัทก็ช่วยได้เต็มที่อ่ะ โอเคปิดไม่ได้ก็ปัญหาคุณ ตอบข้อโต้แย้งไม่ได้ก็คือปัญหาคุณ ได้เงินมาแล้วใช้เงินไม่เป็นก็ปัญหาคุณบริหารจัดการทีมไม่เป็นก็ปัญหาคุณ ได้เงินมาแล้วใช้หมดตัวก็ปัญหาคุณไม่มีเงินเหลือสักบาทก็ปัญหาคุณ ทำการตลาดไม่เป็นก็ปัญหาคุณปัญหาคุณทั้งนั้น แต่คนส่วนใหญ่ไม่ได้คิดว่าเป็นปัญหาตัวเอง คิดว่าโอ๊ยมันยากโอ๊ยมันไม่ work โอ๊ย blah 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 สุดท้ายตัวเองก็เลยไม่ได้เก่ง เพราะฉะนั้นคุณเข้ามาที่นี่คุณต้องการอะไร นะ แต่ต้องการแค่รายได้ต่อวันไม่ต้องศึกษาไม่ต้องมาพัฒนาตัวเองอะไรเยอะแยะมากมายอะไรก็ได้ไปรับจ้างก็ได้ ถูกปะ เพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาที่นี่ วิธีคิด mindset มันไม่เหมือนกัน นะ หลายๆคนเนี่ย หยุดทำไปเพราะว่าอะไรเพราะว่าสนใจแค่เงิน อยากจะแก้ปัญหาแค่ระยะสั้น ถูกปะอยากได้แค่เงิน อยากได้แค่เงินไปปลดหนี้อยากได้เงินไปทำนู่นทำนี่แต่เขาเนี่ยไม่ได้แบบอยากจะสร้างเครื่องจักรผลิตเงิน เขาไม่ปรารถนาที่จะสร้างเครื่องจักรผลิตเงินเขาไม่อยากจะมีอิสระเขาไม่อยากจะเดินทางไปท่องเที่ยวรอบโลกเขาไม่ได้มีแรงปรารถนาอะไรขนาดนั้น มันก็เลยทำให้เขาเนี่ยเวลาเจอปัญหาแล้วก็ท้อแล้วก็เหนื่อยแล้วก็เลิกไป นะสุดท้ายก็กลับไปใช้ชีวิตเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะเข้ามาทำธุรกิจเพื่อเงินเนี่ย แป๊บเดียวก็เลิก นะ แต่ถ้าเข้ามาเพื่อสร้างอาณาจักรเพื่อสร้างธุรกิจ มันก็อยู่ได้ยาวๆนะประมาณนั้นนะ และถ้าให้ตอบ ตรงไปตรงมา โอเค แต่จะให้ผมแบบตอบแบบตรงไปตรงมา โอเค มันมีแค่คำตอบเดียวก็คือว่า ถ้าเรา ทำธุรกิจ ไม่ได้ขยายไม่ได้ มันก็คือคุณไม่เก่ง โอเค คุณแค่ไม่เก่ง แค่นั้น มันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลย แต่ประเด็นก็คือ คุณจะโทษใครล่ะคุณจะนอยไหมล่ะ หรือคุณจะบอกว่ามันไม่ใช่ หรือจะยอมแพ้ หรือจะฮึดสู้และเรียนรู้ล่ะ คุณแค่ไม่เก่งเว้ย ก็แค่นั้นเนี่ยคำตอบมันมีแค่นั้นแต่ผมไม่อยากพูดตรงๆนะ เวลาที่พูดตรงๆเนี่ย บางคนก็รู้สึกไม่ดีบางคนก็เจ็บปวด นะบางคนก็รู้สึกว่าอ้าวรับไม่ได้ ใช่สิใครจะไปเก่งเหมือนมึงหรอไม่ใช่วันแรกเราก็ไม่เก่ง แต่ประเด็นก็คือ คุณจะเปิดใจปะล่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องยอมรับว่าเอ้ย เราไม่เก่งแล้วจะทำไงล่ะ เราต้องฝึกสิ ให้มันเก่งสิ เข้าใจใช่ไหมล่ะ